ธงคำตอบเนติบัณฑิต ข้อสี่สมัยที่ห้าสิบสอง ธงคำตอบ ข้อนี้เป็นเรื่องเอกซื้อรถโท เอกทำสัญญา ขายรถโท และเอกแล้วก็ขายต่อให้ตรี ข้อนี้นะ ธงคำตอบ สัญญาซื้อขายรถยนต์ระหว่างเอกและนายโทมีข้อตกลงว่านายเอก จะโอนทะเบียนรถให้นายโทเมื่อ ได้รับชำระเงิน ค่ารถที่เหลือครบถ้วน แล้ว แสดงว่า คู่สัญญาตกลงจะโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ที่ซื้อขายเมื่อนายโทผู้ซื้อ ชำระราคาส่วนที่เหลือครบถ้วนแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายแบบมีเงื่อนไขตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ห้าเก้า นายโทชำระราคารถยนต์ ให้นายเอกยังไม่ครบ กรรมสิทธิ์ในรถยนต์จึงยังไม่เป็นของนายเอก นายตรีตกลง นายตรีเมื่อนายตรีตกลงซื้อรถยนต์จากนายโท โดย ปรากฏว่าในขณะที่ซื้อ รถก็ยังเป็นของนายเอกอยู่ ไม่ใช่รถของนายโท นายตรีจึงไม่อาจได้กรรมสิทธิ์ และนายเอก ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ มีสิทธิ์ติดตามรถคืนได้ ประเด็นต่อมานายเอกไปขอรถยนต์คืนจากนายตรีถือว่านายตรีถูกรอนสิทธิ์เนื่องจากเป็นการ ก่อการรบกวน ขัดสิทธิ์ของนายตรีผู้ซื้อในอันจะครอบครองรถยนต์โดยปกติสุข และรถยนต์อันเป็นทรัพย์สิน ซึ่งซื้อขายกันหลุดไปจากนายตรีผู้ซื้อทั้งหมดเพราะเหตุการรอนสิทธิ์เนื่องจากนายเอกมีสิทธิ์เหนือรถยนต์ที่ได้ซื้อขายกันนั้น อยู่ในเวลาซื้อขายและนายตรีไม่รู้ว่านายโทชำระราคารถยนต์ให้แก่นายเอกก็ยังไม่ครบนายโทต้องรับผิดต่อนายตรีในผลของการรอนสิทธิ์นั้น นายตรีจึงมีสิทธิ์เรียกให้นายโทคืนเงินค่ารถยนต์ได้ตามมาตรา สี่เจ็ดห้า และมาตราสี่เจ็ดเก้า